สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Autolifttech ครับวันนี้อยู่กับผมต้น Autolifttech ครับวันนี้เราอยู่ที่ศูนย์บริการติดตั้งฟิล์มของ Autolifttech ผมมีผลิตภัณฑ์ใหม่ซึ่งอยากให้เพื่อนๆได้รู้จักนะครับซึ่งต้องเกริ่นก่อนว่าปัจจุบันเนี่ยเราจะมีเขาเรียกว่าแก๊งปาหินนะครับหรือการโจรกรรมเวลาเราเอารถเนี่ยไปจอดไว้ที่ข้างทางเวลาเรา ซื้อของหรือเราไปในที่เปลี่ยวๆนะครับจอดไว้มีโอกาสที่เราจะโดนเขาเรียกว่าทุบกระจกขโมยของได้ซึ่งวันนี้เรามีฟิล์มตัวใหม่ที่สามารถตอบโจทย์แบบนี้ได้นะครับซึ่งฟิล์มตัวเนี้ย มีคุณสมบัติเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับมืดนอกสว่างในนะครับมีความหนาถึง สี่จุดเก้า มิลนะครับซึ่งมีความหนาที่หนามากๆเวลาเราเขาเรียกว่าทุบกระจกหรือว่าโดนปาหินมาเนี่ยฟิล์มตัวนี้มีความหนาที่จะชะลอและยับยั้งการแตกของกระจกได้นะครับ ที่สำคัญเนี่ยฟิล์มตัวนี้ผลิต มีการออกแบบจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งเป็นแบรนด์ของตัวนี้ครับ Optic รุ่น Ultimate Shield นะครับ ตัวนี้มีคุณสมบัติกัน ยู วี ได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยค่า ไอ อาร์ เนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกเพราะฉะนั้นเนี่ยติดฟิล์มตัวเดียวเนี่ยได้ถึงสองเขาเรียกว่า two in one ก็คือได้ทั้งฟิล์มกรองแสงได้ทั้งฟิล์มนิรภัยไปในตัวเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะลองพามาดูว่า จะทดสอบให้ดูเลยแล้วกันว่าการทำงานเนี่ยการการป้องกันของฟิล์มตัวนี้จะดีแค่ไหนนะครับผมอยากให้เพื่อนๆมาดูตรงนี้ก่อน ตัวนี้นะครับนี่คือฟิล์มที่ติดตั้งไปแล้วซึ่งมีความมืดประมาณ เขาเรียกว่ามืดมืดนอกเราจะมองไม่เห็นเลยนะครับนะครับนี่คือเรามองไม่เห็นข้างในรถเลยแต่มาดูด้านนี้ครับ เห็นไหมครับ มองออกไปก็จะมีความใสเคลียร์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะได้ความเป็นส่วนตัวเหมือนฟิล์มเซรามิกทั่วไปเลยแต่ที่สำคัญตัวเนี้ย เขาบอกว่า สามารถป้องกันการ โจรกรรมได้นะเดี๋ยวผม ผมมีตัวอย่าง เดี๋ยวผมจะเอาตัวเนี้ย จะลองเอาไม้ตีเอาหินนะครับ ลองเอาหิน ทุบกระจกลงไปดูว่า มันจะแตกแล้วมันจะชะลอการเขาเรียกว่าการโจรกรรมเราได้แค่ไหน แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเดี๋ยวเรามาลองตีโดยการใช้ไม้นะครับผมจะลองตีแบบปกติ ก็ค่อนข้างแข็งนะ สถานมือเหมือนกัน ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เดี๋ยวค่อย เริ่มเหนื่อยเริ่มเหนื่อยมันสถานมือเดี๋ยวลองที โอ้ เอาแล้วครับ ไม่เข้าเดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นทีมงานเปลี่ยนเป็นหินดูไหมผมว่า เรียบร้อยครับเรียบร้อยไม้หัก เจ็บมือแล้วครับทีมงาน อ่ะผมลอง สาธิตอิฐนะครับ เห็นไหม สมมุติว่า ไม่เข้าไม่เข้า เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ อืมใช้ได้ใช้ได้ เอาละไหนไหนเอาขอระยะไกลหน่อยนะ ใครช่วยหาอะไรมาให้ผมทำลายมันหน่อย ระวังนะครับทีมงาน ไม่เข้าครับ อันนี้ของจริง เหนื่อยเริ่มเหนื่อย ขอไม้งานคือมันกระจกมันน่าจะเหนียวขึ้นนะผมผมเดาอะว่ามันเหมือนติดไปแล้วฟิล์มตัวนี้มันทำให้กระจกมันเหนียวขึ้นมากๆอะนะ ไม้หักอีกแล้ว ไม้ผมหักแล้ว เจ็บมืออะทีมงานยอมแพ้เจ็บมือแล้วครับโอ้ยมือแดงมือสั่นเลยยอมเอาขออย่างนี้ขอเชิญทีมงานแล้วกัน
แค่นี้พี่ต้นทุบไม่แตกอ่ะ
เอาลองดู
<laughs>
มือพี่โคตรแสบเลยตอนเนี้ย อ่ะอย่าโดนรถแล้วกันนะ
ไม่แม้แต่จะล้าว
เป็นไงยอมไหม
ขออีกทีนึง
เอาเอาหินไหมเอาหินไหมอ่ะเหวี่ยงเลย เป็นไงครับ คือมัน ต้องบอกว่าฟิล์มฟิล์มมันเหนียวอะ ฟิล์มมันเหนียวแบบสุดอะ เอาไม้ไม้ใหญ่ขึ้นไม้ใหญ่ขึ้นมือมือจะแตกแทนนะฮะตอนนี้
อาชีพเก่า
เป็นไงครับดูกระจกสั่นดูกระจกสั่น เป็นไงคุณเป้
ไม่เข้า โอ้ย
อืม ไม่แตกเด้งกลับนะครับดูนะฮะ เข้าไหมเข้าไหม หนึ่งสองสาม โอเคหลังจากเมื่อกี้พักเหนื่อยไปนะครับก็ไปได้เป็นเหล็กเหล็กอย่างนี้เลย เนี่ยนะ เหล็กหนาๆเลยน่าจะหนาประมาณ สองสาม มิลมั้งหนักเลยแหละเดี๋ยวลองดูว่ามันจะอยู่ไหมนะมาพร้อมนะครับ โอ้ โหเหล็กงอเหล็กงอ ชิบเป่งเลยแล้วทำไมกระจกมันแข็งยังวะ เออ โอ้โห มันจะขโมยได้เหรออย่างเงี้ยไปเอาขโมยคันอื่นดีกว่านะผมว่า <laughs> ถ้าจะขโมยแบบนี้ อ้าวเข้าแล้ว เข้าแล้วเข้าแล้ว เรียบร้อยยังไงก็ไม่ผ่านผมหรอกครับนี่ไง เอ้ยทีมงานได้จับเวลาป่าวะท่าทางจะท่าทางจะประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าจะไปหาอุปกรณ์มาได้ นะครับ ตำรวจมาพอดี นะก็ เห็นชัดๆนะครับว่า ความหนาของฟิล์มเนี่ยทำให้กระจกธรรมดาธรรมดาอย่างเงี้ย มันเกาะแน่นเลยอ่ะ มันเกาะแน่นแบบแน่นมากนะฮะเป็นไงกันบ้างครับสำหรับการทดสอบของผมวันนี้นะครับจะจะเห็นได้ว่า เราใช้หลายอย่างเลยทั้งไม้ทั้งหินนะครับแล้วก็ทั้งเหล็ก จะสังเกตได้ว่าที่แตกแตกเพราะว่าเป็นเหล็กเหล็กซึ่งจะมีความแข็งกว่าทั่วไปแต่ว่าต้องใช้แรงที่ เขาเรียกว่ามหาศาลอะแล้วก็กระจกเนี่ยค่อนข้างเหนียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การการป้องกันเนี่ยผมมั่นใจว่าป้องกันได้ได้ได้ดีมากๆแน่นอนกว่าไม่ติดนะครับทีนี้เพื่อนๆนะครับสนใจติดตั้งฟิล์มแบบนี้นะครับติดต่อเข้ามาได้ทาง Autolifttech นะครับทางทางเราอะครับมีศูนย์บริการติดตั้งฟิล์มโดยเฉพาะเลยนะครับสามารถเข้ามาติดตั้งกันได้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ